ครับก็อันนี้ก็จะเป็น วิธีการตากนะครับ ตากขนาดไหนแบบไหนนะครับ จะให้ดู วิธีการตากใบตะไคร้นะครับ ครับตากให้บางๆนะครับ ตากให้บางๆ วันนี้แดดไม่ดีแดดไม่ดีนะครับ วันนี้ เราจะตากกันบางนิดนึง